จุดธูปได้
สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม เห็นวิดีโอข้างต้นบ่ครับที่บ่าวหน่องเปิดให้เบิ่งงวดที่แล้วครับเก้าศูนย์สามได้รับโชคใหญ่กันไปเบิดบานครับเลขของผู้ใดเลขของเจ้เสื้อแดงครับจำเจ้เสื้อแดงได้บ่ที่เพิ่นมาขอโชคอยู่ศาลแม่ฮันนี่ประจำเพิ่นขออยู่ศาลแม่ฮันนี่แล้วปุ๊บมื้อนั้นเนาะมื้อนั้นเพิ่นเพิ่นขออยู่ศาลแม่ฮันนี่แล้วเพิ่นก็เอาธูปไปจุดอยู่บ้านอีกจุดธูปได้เก้าศูนย์สามตรงๆครับตรงๆแต่ที่เพิ่นมาจับเลขได้อยู่แม่ฮันนี่น่ะเลขบ่เข้าแต่มันไปเข้าเลขธูปที่เพิ่นเอาไปจุดอยู่บ้านเพิ่นบอกบ่าวหน่องเห็นกันดีใจหลายว่าซั่นถือเบิดพี่น้องเลยว่าซั่นถือเบิดพี่น้องผู้ใดหูข่าวถือเบิดสู่คนว่าซั่นเก้าศูนย์สามบ่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับจังใดก็ลองเบิ่งงวดนี้เพิ่นมาอีกครับแต่ว่าบ่ได้เจอกันเด้กับบ่าวหน่องเพิ่นส่งข้อความทางมาทางไลน์ให้ว่าให้บอกมาว่าเพิ่นมาจับลูกปิงปองได้ตัวนี้เพิ่นจับเทื่อเดียวธูปเพิ่นก็บ่ได้จุดเพราะว่าที่เพิ่นจุดได้เก้าศูนย์สามนั่นคือเพิ่นจุดคืนคืนสุดท้ายตื่นเช้ามาเพิ่นก็ซื้อมันก็เลยบอกบ่าวหน่องบ่ทันบ่าวหน่องก็เลยบ่ได้เอามาลงคลิปให้เบิ่งมื้อนี้เพิ่นเอาคลิปมาให้เบิ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาศาลแม่ฮันนี่เพิ่นมาไหว้แม่ฮันนี่ก็เลยว่ามาก็บ่ได้เจอกันเพิ่นว่าแม่นอยู่แต่ว่าจับจับลูกปิงปองแม่แล้วจับลูกปิงปองแม่แล้วมาไหว้แม่คือเก่าล่ะแต่ว่าลูกปิงปองก็จับแล้วเพิ่นก็ว่าเอาหางเดียวเอาหางเดียวไปเลยเพราะบัดนี้เพิ่นส่งเลขมาให้บ่าวหน่องเบิ่งบ่าวหน่องก็แล้วห่วยเป็นหยังคือบ่อันนี้กันไว้แน่ว่าซั่นเพิ่นว่าก็ก็ลองเบิ่งคันมักก็ซื้อไว้เพิ่นว่าคันมักเลขคันนี้กันไว้ก็ซื้อไว้มื้อนั้นเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นจุดธูปอยู่บ้านได้เก้าศูนย์สามเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยว่างวดนี้เอาไม้เบางวดนี้เอาให้แบบเน้นๆหนักๆเลยเพิ่นว่าจังซี่นะแต่ว่าเพิ่นส่งเลขมาให้บ่าวหน่องมันเป็นเลขที่ออกไปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจับมันสิมาอีกบ่ล่ะบ่าวหน่องคือจังมันออกไปแล้วได้เลขตัวนี้เพิ่นว่า บ่าวหน่องว่าก็บ่แน่แล้วแต่ขนาดเก้าเก้ามันออกไปวางหันนี่มันก็ยังมาออกอีกอยู่ บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ บัดนี้ ก็ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า เพิ่นจับลูกปิงปองครับ ได้หางเดียว เม็ดเดียวหางเดียวสามตัวก็คือเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง งวดนั้นมันออกศูนย์หนึ่งเก้า เพิ่นมาจับได้เก้าศูนย์หนึ่ง บ่าวหน่องก็เลยบอกว่า เจลองกันเลขไว้นำแน่ เราว่ากันกันตัวใดล่ะ ก็ซื้อหกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดซื้อกันไว้ บ่าวหน่องบอกเพิ่นเสียนะ ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อลองลองพิจารณาเบิ่ง บ่มักบ่มักก็ ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหละครับผม เพิ่นจับลูกปิงปองครับเม็ดเดียวหางเดียวคือเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง แต่บ่าวหน่องให้เพิ่นกันเลขไว้ก็คือหกศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็หกศูนย์เจ็ด งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกครับผม เจเสือแดง เพิ่นมาขอโชคต่องวดกับแม่ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกันกับเพิ่นคืองวดวังหัน เสียดายครับงวดวังหันเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเสียดายอยู่ บ่ได้ส่งให้บ่าวหน่องเบิ่งเพราะว่า เพิ่นส่งเพิ่นจุดมือสุดท้าย ตอนแรกเพิ่นไปฮอดเพิ่นว่าเพิ่นสิจุดเลยเด้บัดนี้เพิ่นบอกว่าลองมือสุดท้ายเบิ่ง เขาของเพิ่นอีหลีครับ เขาของเพิ่นอีหลีบ่าวหน่องก็ถามเพิ่นอยู่เด้ว่างวดนี้สิจุดอีกอยู่บ่เพิ่นก็บอกว่า คือสิบ่จุดแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาธูปมาเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นบ่ได้เอาธูปมาแต่ศาลแม่ฮันนี่เพิ่นบ่ได้เอาธูปมา ก็คือสิบ่ได้จุดดอกเอานี่ล่ะเพิ่นว่า เอาเลขปิงปองนี่ล่ะ แต่สิเข้าบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าเลขแม่เพิ่นให้มาจังซี่ ก็ลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้องวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกครับผม เก้าศูนย์หนึ่ง เม็ดเดียวตัวเดียว เจเสื้อแดงขอแม่ฮันนี่ครับงวดที่แล้วเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม บ่าวหน่องเห็นเลขถูกบ่าวหน่องยังขนลุกเลยอู้แน่นอนแห้งว่าซั่น แม่เพิ่นเพิ่นก็ว่า แม่ให้โชคดีขนาดเลย แต่ว่าเลขที่เพิ่นไปจับอยู่ศาลนั่น มันบ่เข้า มันบ่เข้า เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง ขออยู่ไสได้อยู่ไสถ้าเป็น แม่ฮันนี่ เพิ่นก็ให้โชคเมื่อซุ่มห้องว่าซั่น นะครับมาย้ำเลขไว้อีกเทื่อนึง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เลขเจผาแดงครับ โอ้เลขเจเสือแดงเว้าผิดเจผาแดงวันไหมาอยู่ถ่ายอยู่ยังวะ เป็นเงียบๆมิดๆสงสัยไป ไปวัดบ่ เจผาแดง อันนี้ก็เจเสือแดงครับเพิ่นให้เอิ้นชื่อว่าเพิ่นให้เอิ้นว่าเจเสือแดงก็เลยเอิ้นนำเพิ่นลองพิจารณาบังคับเด้อเลขเจเสือแดงเม็ดเดียวหางเดียวคือเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง งวดที่แล้วจุดธูปแม่ได้ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามตรงๆแบบบ่ต้องกลับ แน่นอนของเพิ่นอีหลี แม่ฮันนี่เพิ่น ไอ้เมตตาลูกหลานสุผู้สุคนเพิ่นก็คงจะคิดว่า เอาไปให้โชคกับคนที่บ่ได้มา อาจถ้ามีโอกาสเพิ่นอาจสิมาไหว้แม่ฮันนี่ก็ได้ เพิ่นก็คงจะคิดแบบนั้น แต่ใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหก เลขของบ่าวหนองก็ ซื้อไว้แล้ว เนาะบ่าวหนองมักเก้าเจ็ดสามบ่าวหนองก็ซื้อไว้แล้ว เก้าเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดเก้า บ่าวหนองก็ซื้อไว้แล้ว ส่วนตัวใดที่ เพิ่มเติมอีกบ่เดี๋ยวเดี๋ยวจังว่ากัน ศูนย์หกหกบ่าวหนองก็ยังซื้อไว้เด้ ศูนย์หกหกบ่าวหนองก็ยังซื้อไว้เลขทะเบียนรถไอ้ หลวงปู่สวง ศูนย์หกหกบ่าวหนองก็ซื้อไว้ เก้าเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์หกหก งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่างวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนหกหก เดี๋ยวบ่าวหนองสิได้เลขของ ไผมาบ่าวหนองสิฝากเอา ลงให้เบิ่งความฝันก็พอมีอยู่ครับคนส่งมาก็หลายคนอยู่เดี๋ยวบ่าวหนองสิทยอยฝเว้าเอามาเว้าสู่ฟัง เลขเพิ่นก็มีแต่ตัวงามๆแต่ใดก็ขอให้ ทุกคนโชคดีงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหก คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกัน ทุกคนที่เข้ามาดูขอให้ได้รับโชค งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหก สวัสดีครับ